สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพุธที่ 13 กันยายนค่ะ มาถึงตลาดก็เกือบเกือบ 6:30แล้วนะคะ ช่วงนี้ผักถูกค่ะ แต่ว่าผักก็เหลือเยอะนะคะ เพราะพ่อค้าแม่ค้ามาเดินตลาดกันน้อยค่ะ มาเริ่มที่กระหล่ำกันเลยนะคะ วันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท ลุย 20 ผักกาดหอม 25 ถั่วฝักยาว 40 บาท ชะอมกำละ 12 วันนี้สวยมากเลยนะคะ เห็ดภูฐานแพ็คละ 15 เห็ดรวม 20 เห็ดถ้วย 10 บาท แครอทกิโลกรัมละ 25 บาท มะเขือเทศสีดา 35 บาท มะนาวใบละ 300 ใบ 250 นะคะ มะเขือเทศท้อ 50 บาทค่ะ ชะอมร้านนี้ 12 ถั่วพู 25 มะเขือม่วงก็ 25 มะระขี้นกกิโลกรัมละ 10 บาท มะเขือเหลือง 25 มะเขือเปราะ 20 มะระ 25 แตงร้าน 20 ถั่วฝักยาวร้านนี้ 35 นะคะ กะเพรา 15 โหระพา 15 มะละกอ 20 เห็ดหูหนู 60 พริกสวนเบอร์นี้ 150 นะคะ พริกแดง 45 บาท ผักกาดหอม 25 บาท สวยด้วยค่ะ ถ้าผักกาดหอมเบอร์นี้จะ 70 บาทนะคะ ใบบัวบกกำละ 10 บาท มะม่วงโชคอนันต์ 20 มะม่วงปลาตะเพียน 30 ถึง 35 มะเขือเทศท้อสีดา 30 บาท พริกสวนร้านนี้ 80 บาท พริกเขียว 40 บาท พริกแดง 45 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 35 บาท ตั้งโอ 40 บาท ผักชีลาว 35 บาท ผักชีฝรั่ง 40 บาท มะม่วงดิบ 25 บาท ชะอมร้านนี้ก็สวยนะคะ กำละ 10 บาท กะเพรา 15 โหระพา 20 บาท ผักกระเฉด ผักบุ้งไทย 3 กรัม 20 แตงกวา 20 หน่อไม้ 16 บาท มะเขือเปราะร้านนี้ 20 บาทนะคะ ข้าวโพดอ่อนถุงละ 13 บาท แครอทกิโลกรัมละ 20 บาท ไชเท้าเป็นไชเท้าจีนนะคะ ไม่ค่อยสวยกิโลกรัมละ 10 บาท มะเขือเทศท้อวันนี้ก็ไม่ค่อยสวยค่ะ 30 บาท หอมใหญ่ 32 หอมยำ 26 ด้านในมะเขือพวงนะคะ 50 บาท เห็ดหูหนูก็ 50 บาท ผักบุ้งจีนยกถุง 50 บาท คะน้าต้นเล็กยกถุง 90 บาท เป็นกิโลต้นใหญ่ 15 บาท ต้นเล็ก 20 บาท กวางตุ้ง 20 บาทค่ะวันนี้ ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 10 บาท กะเพรา 20 บาท พริกสวนร้านนี้ 70 บาท พริกแดงเด็ด 60 บาท พริกแดงก้าน 50 เขียวก้าน 45 น้ำเต้า 15 บาท บวบหอม 15 บาท มะเขือเทศสีดา 30 บาท แตงร้าน 16 บาท มะละกอร้านนี้ 160 นะคะ สีดาร้านนี้ 30 บาทค่ะ พริกแดงร้านนี้ 40 บาท แดงเด็ด 55 มะเขือเทศท้อสีดาร้านนี้เป็นเบอร์รองนะคะ จะเละๆหน่อย กิโลกรัมละ 20 บาท อันนี้ 3 กรัม 20 ไชเท้าก็ 3 หัว 20 นะคะ ผักร้านนี้จะถูกค่ะ ทำเป็นกำทำเป็นถุงไว้แล้วนะคะกะหล่ำ 16 บวบหอม 20 แตงร้าน 12 ต้นหอม 30 บาท กวางตุ้งก็ 20 บาท กะเพรา 15 ผักกาดหอมร้านนี้ 20 บาท พริกเขียว 40 พริกกะเหรี่ยง 60 คะน้ายกถุง 40 บาท ผักกาดลุย 13 ต้นหอม 30 ผักกาดหอมร้านนี้ 15 บาทนะคะ มะเขือเปราะ 16 แตงร้านยกถุงวันนี้ 100 บาท มะละกอ 2 แถวร้านนี้ก็ 100 บาทนะคะ ถั่วแขก 35 ฝักกระเจี๊ยบ 25 ผักบุ้งไทยยกถุง 50 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ